โดยกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดทุกๆท่านพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวกำไพคือเก่ามื้อนี้เดินทางมาหาทางสาวใบกับบ่าวเทิดเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เดินทางมาพร้อมกับสายฝนตกค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะสายฝนปล่อยปลายมื้อนี้ฮะโอเค พี่น้องมาฮอดจอดเทิงแล้วก็บ่ต้องว่าลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ยทางบ่าวกำไพก็สิไปเบิ่งทางบ่าวเทิดแล้วก็ทางสาวใบเพิ่นเนาะแล้วก็ทางพ่อลุงเพิ่นกำลังเทือนอยู่พี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องไปเบิ่งไปชมพร้อมกันพี่น้องเนาะ
ไม่ได้
อ่าโถได้พี่สังนะ
ได้นอ
ได้นอ
อืม
อ๋อหนอไม้พี่น้องเอ้ย
นอนอ
แม่นบ่อนหอยนี่ก็ของเจ้าบ่นี่ฮะ
แม่น
เจ้าสิเฮ็ดหยังนี่ฮะ
คอยสิเสียบมันไว้
เสียบไว้
เออ ยันมันโปบ
ไว้แกงกินตอนเที่ยงบ่
บ่แม่นเสียไปขายอยู่ตึกไอเต็กปู
ย่านปบ โอ้เสียบ
ปู
โอ้สิไปขายอยู่ตึกไอเต็ก
เออ
อ่าอ่าโตพี่น้องเอ้ยถัดมาทางนี้บัดนี้ ทางอันว่าพอลุงเพิ่นครับอันบ่าวเทิดพี่น้องเนาะเพิ่นก็เล้งเฮ็ด เพราะว่าฝนตกพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้สบายดีเด้อพอลุงเด้อ
เออสบายดีสบายดี
อ๋อเฮ็ดมือได้ไวแท้นี่ฮะ
โอ้ยเห็นมื้อเช้านี่แหละ
เนาะ
มาก็ก็มาโลดเนี่ย
ฝนตกแห้งบ่พอลุงมื้อนี้ทั้งคืนนี่
เออบ่บ่
พอซ้ำนี่เนาะ
เออก็ทำนี่แหละ
อ๋อได้พักนางตูพี่น้องเอ้ยหัวขิงไข่หมากสาลีข้าวโพดหวานน้ำพี่น้องใครได้ปลูกบ่เทิดบ่ปลูกนี่อ๋อ
ไปแล้ว สลีละหวานนั่นเลย
แข่งฝนเฮ็ดเลยอยากย่านว่าฝนตกเปียกแล
นอนบ่ตก
อยู่ยากเนาะ
นอนบ่ตก
โดยโดยสบายดีบ่เทิดเด้อ
จ้าจ้าจ้า
อ๋อพี่น้องอ่ะ
อ๋อเบิ่งมาเนี่ยตรงกัน
เพื่อนเด้อ
หอบหอบ
มาว่าเพื่อนขาดเด้อ
เออเที่ยงกันเลย
ทางนั้นนี่อยากสูงอยู่เนาะพูลุงเนาะน่ะเนาะสาวตอนนั้นเนาะ
แม่นเนี่ย
แม่นสาวทางทางกูต้นบิ๊กพี่อยากตาม
สูงโอ้แม่นเนี่ยอย่าต่ำอย่าต่ำแล้วเนี่ย
อ๋อดูเล่งมือเฮ็ดขนาดพี่น้องเลยบ่าวเทิด ฝนตกห้ำ
สูงเนาะเออเอา
ได้บ่
ได้ได้ได้พอเราเที่ยงกันแล้วก็ยาเลย
ถือว่าสำเร็จไปหลายพอสมควรได้พี่น้องเลยเนาะ อืมพี่น้องคืบหน้าคืบตาไปหลายอีดีพี่น้องเลยทางพ่อลุงก็เฮ็ดตั้งแต่เช้าว่ะตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วพี่น้องเลยสิบเอ็ดโมงครึ่งทางทีมงานเฮาก็ติดฟ้าติดฝนแน่ก็เลยมาสวย พี่น้องมื้อนี้ฮะ <laughs> จุดถ้าอันทีมงานแล้วก็ติดฝนน้ำแน่พี่น้องเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเลยว่าจะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตั้งแต่เช้าก็สวยจนได้พี่น้องเลย
ค่ะ
ยังแผ่นหนึ่งพอดีเลยเพราะว่าแน่แน่มาเลยเด้เพราะว่าไล่มาแล้วมันบอก
เป็นแนวมันค่ะ
อ๋อดูพี่น้อง เสียงตอกสังกะสีบลื้มบลื้มอยู่พี่น้องเลย
ให้เสียบมาแบบนี้นะสบาย
เอานี่เสียบ
แล้วเสียบมาแบบนี้เลย
อืม
นั่นน่ะแท้
สิแกงกินตอนเที่ยงได้นี่เนาะ
อืม
โอ้ย
อ๋อ
รถมาทวง
ต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ไว้ถ่าอันบาวเทิดเห็ดเฮือน ดีใจบ่สาวใบ
บอดี้
เอ้าคือว่าในนั้นน่ะนะ
มีดนะว่าบอดี้
มีดบ่
แล้วมันสิแทงมือตีนจนน่ะ
โอ้เก็บไว้ก่อนสาพี่น้องอย่ามันแทงตีน
อืมเป็นไรคือพายธงผัวบ้านนะ
สาวไป
ทงไอ้กี้
นี่นะ
บ้านนี้น้ำอ้อย
อันนี้ได้
อืม
เอ่อตัวกำไพขึ้น มาฮอดไว้แท้นี่
โดยสบายดีตู้บริฮอดไว้และมาพร้อมกันกับเจ้าอ่ะ
อืม
ฝนตกนี่นี่หาคอยขี่มา
โดยโดยโดย
ฝนตกแห้งขนาดเนาะ
อืม
ตกบนมือตกลิ้นพี่น้องเอ้ย
บ่ได้แห้งมันตกลิ้น พายุเข้าเดือนเก้าเนาะ
น้องใบเมื่อคืนนี่ฝนตกห้ำอยู่บ่บ่ได้ตกบ่ทางทางอ้ายสิถาม เมื่อคืนนี่บ่เทิดบ่ได้ไปใต้กบบ่
บอ
เราบ่มีโคมบ่
มี
หาเราบ่ไป
เรากินขนมค่อยกับแมวเบิด
เรากินขนมเจ้าจนเบิด
แต่คอยท่านอยากเข้าเสือกอันนี้จะเสือกแม่ผู้ใดแล้วมามัดคอยเมื่อวาน
เรากินเบิดละบ่เอาบ่อายอายเอามาต้อนเอาขอบใจเด้อ
เลย
เอาขนมมาให้สาวใบเพิ่นพี่น้องเพราะว่าบ่าวเทิดเพิ่นว่า กินของน้องใบเพิ่นว่าเมื่อคืนนี่ฮะ กินข้าวเช้าแล้วบ่น้องใบมื้อนี้ฮะ
ยัง
ยังบ่ทันกินเนาะ
อืม
สิแกงหน่อไม้นี่นะกินเช้าซะพี่น้องเอ้ยทางเว้านี่ฮะ
ว่าจะได้ขนมมาได้ใช้นะ
ข่อยนี่แหละเอาให้เพิ่นเพิ่นว่าบ่เทิดกินของเพิ่นเบิดเมื่อคืนนี่เพิ่นยังบ่ได้กินข่อยก็เลยที่ถุงมาก้อนหนึงก็เลยให้เพิ่นซะ
บ่ได้ปันข้อยบ่เดี๋ยวนะ
ไปหาไปเอาเงินอยู่ไอเต็กปะ
เอ้า
เอาเงินอยู่ใช้ก็
อยู่ไอเต็กปุ๊
ไผเว้า
ธนาคารอยู่ปุ๊คอยนี่ว่าวเขาปะวอนที่เขาไล่หนีแต่กับไอเต็กแต่โดนอะไรอยู่ปุ๊คอยไปอยู่ดอนเซ็งนี่เจ้าดอนเซ็งแล้วตบมาอยู่พี่อีกแต่เขาเป็นหยังสถานะของเขา
จ้า หืม
โอ้โห
เขาบ่ฮู้
ไอรอนบเกี่ยวเป็นลูกเขาสื่อเอามาเป็นลูกของปาวอน
อืม
อืม
แล้วคือบ่นึ่งข้าวสบายต้มหน่อไม้จืดกันบ่แล้วนึ่งเป็นบ่ข้าวนะ
เป็น
บ่แม่นบ่มีแต่เทิดนึ่ง
เอาหนึ่งเองก็เขาก็เป็น
วานนี่มันไปขึ้นอันนั้นไปขึ้นกกดูหวะ
เนาะ
รอดไป แล้วแตนหังลำลามอยู่บ่ตอดเฉยอันแตนตอดเบิ่งเงาหวานนี่เจ็บแล้ว อันนี้นะละสิเอามากินกับแกงนะไม่ข่อยหมู่แล้วเรามาที่เรามาแต่เก็บผักแวนผักอาหินสะแงง โอ้แม่นอหลีแล้วสะแงงใบยาวเนาะ
อืม
อันนี้พี่เนาะเราไปเก็บมา มาเพื่อมากิน
สิ่งเฮากินได้เฮาเอากินได้
อืม ฮะ
สิ่งที่กินได้เฮาเอากินได้นะผักนะเอาเคยกิน
แม่นบ่
นี่หน่อไม้เขาเคยแกงมาแต่น้อย
แกงหน่อไม้ก็เป็นอีก
เขาพาพ่อเขากินแม่เขากินมันมีแต่ยานางอยู่นี่แต่เขาไปเอายานางโคกก็มี
อย่านาง ถ้าสิเอาใบหยังเฮ็ดอย่านางนะ
เอาใบใบมะแตงก็ได้ ใบมังอึก็ได้ ใบมักบวบก็ได้
เจ้าเฮ็ดน่ะได้
อืม
โอ
แต่บ่มียานาง
้ เป็นอันนี้ถือว่าเก่งแล้วกันเป็นกระดอปานนะ
ถือว่าไวเนาะมาบัดนี้จนที่แล้วเนาะ
อืมก็เบิ่งไผมานะพอ
บ่
พอลุงแพทย์ว่า
เอาก็ดึงมันน่ะชุดอะเด้
หืม
ระวังตกเด้อเฮาเด้อระวังตกเป็นพนักงานนะเฮานำกันได้สิบอกให้
เอ้าของระวังล้มแน่นะให้กับพ่อประตู บ่เทิดเฮ็ดจนสิแล้วข่อยมารถได้เอ๋ข่อยมาดอกข้าวของสบายห้อยหน่อไม้ไปขายอยู่ไอเต็กกว่าซั่น
เออ
ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปตู้
ฝนตกเปียก
แม่น
แล้วรางวัลก็เฮ็ดได้แบบนั้นนะเพื่อค่อยชนะนะได้ทำได้กันแต่บ่ได้กันก็เฮ็ดอีกบัดนี้นะแท็กซี่แนวใดได้
ไว้ได้
เครื่องมือไอ้ตู้
คอยจมอยากได้โทรศัพท์จากไอเต็กยังบ่มีเลยไอเต็กบยันทะลุบ่ใช่อันบยันพญานาคลงไปหมดทะลุทิมบ่เห็นบ่ตึกอยู่กลางคลองทะลุเลยเด้อฮะระวังเคลื่อนอีกสิขาดนี่มันสิท่วมเมืองลาวหมดเลยเด้อสิบอกให้บ่ได้อยู่แคมป์คลองนะระวังหมดได้ อืม
ไผแบกพื้นมานี่เหาะโดนใหญ่แท้
ไอ้เพิด
เออป้าจะได้บอลอยู่บอลเช่าบอลลบฝนก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ต่อไปก็บ่ต้องย้านเนาะบาวบอส
โอ้ย่านผ่านมาไล่นี่ไปอยู่ใส่ก็มีแต่ผู้ไล่นี่บัดนี้บ่ย่านแล้วเนาะบ่ย่านบ่
บ่ต้องย้านฝน
บอกแล้วไม่เอาแบบบักเทิดไปไปสลับโตกับคนอื่นเขามันบอกเป็น
เจ้าบ่เอาแบบนั้นเนาะ
เขาบอกเอา
มักสบายเถอะ
อีมี่นะเขาอยากฆ่าเรื่องของมัน แต่ไอรอนคอยประกันชีวิตเราได้ ว่าไอรอนเป็นคนเขาสื่อเอาบ่แม่นลูกของตะวอนดอก ไอรอนเป็นคนได้เงินที่ตะวอนเสียไปแล้ว ไอรอนเป็นคน ได้เงินประกันชีวิตตาลุงเลยตายไอ้นายเป็นคนได้ฮะ
หัวหยัง
ตะวันเล่าให้คอยฟังเบิดแต่เราโซ่เราอยู่เฮ็ดนาปูนาอยู่บุ
มาเก็บได้ไข่
อืมไข่หน่วยหนึ่งอยู่หันกับมาม่าตรงหนึ่ง
เจ้าว่าเป็นคนต้มหรือว่าบ่าวเทิด
คอยนี่เป็นคนต้ม
หน่อไม้
เราสิแกงถ้าเบิ่งเด้อเราสิแกงกลางเว้นเราจะเป็นบ่
เจ้าสิแกง สู่อาเทิดแล้วก็ทางพ่อลุงกินบ่
โอ้ยข้อยบ่ได้เข้าซิโนแม่นข้อยสิเข้าซิโนข้อยซื้อปิ้งไก่มาให้ชาวบ้านกินแล้วบ่มีหนทาง
มันติดฟ้าติดฝนมันฝนตกบ่บอสมันเดินทางกับมันยากในมื้อนี้ฮะเบิ่งสภาพแต่ละคนก็เปียก
เจ้ากินเป็นบ่ปิ้งไก่
เป็น
ตาม
ถือว่า ใส่แผ่นชุดท้ายบัดนี้พี่น้องเลยใส่แผ่นชุดท้ายทางปอลุงเพิ่นบ่าวเทิด
ว่า
อืมไวอาลีบัดนี้ฮะ
สบายดีเด้อ
ไม่ไม่ตัวนี้มาเตือนแล้วว่าจงไว้เราเรื่องแบบว่าไว้
แล้วก็ซีสิ่งที่เรือนะเฮ็ดพายเรือเด้อ
โอ้เออแล้วแต่เราคุณลุงเลย
แต่ว่าไม่เป็นแป้นเขาเงินดอกในคนกัน
แล้วก็เฮ็ดอ้อมอ้อมอ้อมคือเราเขาอีก
แล้วว่าอยากจะปูเอาที่นี่เราอยากมุ่งออกมาสิยันอยาก
ก็เฮ็ดประตูล็อกอีก
บอลเบื้อง
เราจากไว้บอลเม่นถั่วยเม่นบวงบ่
ก็ล็อกได้
บ่บ่บ่มันไม่ใช่เบิ่งเบิ่งก่อน
เพราะว่าข่าว ข่าวต้องเอายามมาทางนี้เนาะบ่เพชร
ใช่แม่น
มันจึงสิมุงได้เนาะ
แม่นมันจะมุงได้
หรือว่าชุดตัวนี้บ่พ่อลุงบ่ได้ตัดออกบ่
พอดีแล้วทางนั้นกับคอนเด้
ข่าวมันนี่นะ
ตอนพอดีแต่ว่าเอาเงินไม่ออกมาพี่เบื้องนี่หลายพอส่วนแป้งมันเหลือแต่ว่ามีแบบ
แม่น
ปลาเครื่องปลาของไว้ก็ได้เนาะ
เอาเอามุงออกมาที่ได้สมุด
แต่เช้าแฮงเนาะ
คนลิ้นแง่ๆจะเศร้านี่ครับทำนี่แหละ
ไปไปหาแล้วนะ
โอเคโอเคคักอะดี
ไปแล้ว
จวดจ้าดอหลีเนาะพ่อแพทย์
แม่น
เพื่อมารถบ่เธอเราว่า นอนตากฝนอยู่นะนี่ดนบ่ได้แล้วเราอะได้ไหมได้ เครื่องมือมาแล้วก็เผาเฮ็ดเดี๋ยวนี้ฮะ
คือว่าคือเขาเว้ากันน่ะเนาะว่าจะเฮ็ดเนื้อของเราเขาจะพูดดีของเขา
เพราะว่าต้องได้หกเสาเนาะพ่อลุงเนาะ
เนี่ยลงมานี้ไม่เป็นนี่
เออตัวนั้นตัวหกแผ่นบ่คุณลุงอะตัวหกฟุตบ่น่ะ
เฮ็ดว่างดังไผ
เออตัวหกคูณก็แปดสิบได้แบบนี้
เป็นไดสิเฮ็ดสูงบ่ตอนนี้หรือบ่ได้อันนั้นเลยพ่อใหญ่แผนดาวนาเทศไปได้ครั้งนี้นะ
เขาก็คือลูกเว่ากันนั่นแหละเนาะคือตำๆที่แล้ว
ฝนตกพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ข้อยว่า
ภาพบรรยากาศก็
เอาไว้ดังไผเลยเป็นหยัง
แบบ ธรรมชาติแห้งพี่น้องมื้อนี้ฮะ
มุงออกมาซื่อ
น่า
มุงออกมาแหละบ่วัดแต่ว่าแบบคล้ายๆขึ้น
ใจเดียว
อ๋อได้เต้าน้ำชาวลิตรมา
เอาไปช่วงเพื่อนแล้วว่าขวดนั่นน่ะ ลงแล้ว
มาให้ทางสบายบ่าวเทิดพี่น้องมื้อนี้ฮะทางอันบ่าวจันโอเพิ่นอันนี้ตุกนี่ถือว่าซื้อขาดได้บ่จาน
แม่นก็อย่าง
ซื้อขาดเลยเนาะ
นี้แต่ว่านะ
ต่อไปนี่ถือว่าตุกนี่หันมีแต่ไปเอาน้ำนะเขาเจ้าใส่แล้วก็แบกมาเลยแม่นบ่
นอนอยู่เทิง
ถือว่าได้กระตุกใหม่แล้วบ่เทิดสาวใบบัดนี้พี่น้องเอ้ยทางบ่าวจันโอเพิ่นซื้อกระตุกน้ำมาใหม่มาให้มาซื้อไผ่สาวใบ
ก็ได้ไหมแท้นะ
เนาะ
ลองให้สบายบี้เบิ่งดูถ้าต้มหอยบาทนี่เราได้หอยมา
ได้หอยได้หน่อไม้
เบิ่งเบิ่งก่อนไปนี่เราได้เป็นผู้สิแกงนี่สิเริ่มแกงแล้วบ่นี่
บ่
โอ้ย เราบ่มีคอกกำเขาเบื่อ
กับสากเนาะ
ครับชาติอายุเป็นติดแล้วยังบ่ได้เนาะ
แมนแมน
พันมือตัวเองได้นะระวังพันมือตัวเองเด้อพันบ่แม่นเคียงนะคือบ่เคียงยับเจือบ่มีเคียงโว้ยไป
โอ้ย
ยามมันพันมือเจ้าแล้ว
หมอพันดอก
โย
ยาเต็บ
ไหน
เฮ็ดกินคือผัวกินก็เป็นบานแจ้งตามันนี่
มันเลื่อมลงทางนั้นหลายบ่
พวกคอยยั่วให้คอยใส่หอยจูบคอยทำทำลายหอยจูบเออ
มานี่วันจันทร์เนี่ยมันเลขสิออกหยังสบายหอยจูบบ่
โบ
บ่ฮู้ครับ
อืม
ได้หอยเนี่ย
อันนี้ลุงเงินนี่คอยแกล้งเลยนี่ เออข้าก็กินหอยปากกวางเดี๋ยวเราไปเก็บเอาอีกอยู่หันบักละลายนี่
หอยป้าได้
เป็นจังไดบ่เทิด
เออ
เทมาฟังหน่อยว่า
เป็นจังไดบัดนี้พิจารณาบ่พิจารณาเพิ่งบ่
เจ้าบ่ได้ใช้ข้าวเบื่อบ่แกงหน่อไม้นะ
ย่างย่าง
ตำใช้ใช้บาทนะ
เอายังมาทำมีมองใส่
อืม
ไอ้เธอเคยตำเอาคุยตำกระเบือ
ถ้วยตามข้าวเบื่อมันก็แต่งแล้วถ้วย เนาะ
เนาะ
แต่คอยสิโป้งไว้ก่อนแต่คอยสินึ่งข้าวก่อน
โอ้ฉลาดฉลาด
เออผมไว้ที่หนึ่งเข้าเด้อเป็นนี่พี่น้อง
มันจืดแล้วบ่ซีมึงเด้อจืดแล้วบ่
จืดแล้วยังบ่ทันได้เกลือ
ยังบ่ได้ใส่เกลือ
อืม
บ่คมละ
อืม
โอ้เฮ็ดสมัยไทยใจแต่วันเอามากระทุนข้องหัว
ขทุนเบาเทิดนะไหมไทยใจตะวันสองพี่น้องไหมไทยไหมลาววันนี้ฮะ เนาะ
อืมเฮ็ดหยังอะนะ
ไข่
เฮ็ดตะลีตัวบ่
บ่แม่น
ใครกินนะบ่ปอกกินนะบ่ฮะ
ยัง
เอาคือไว้ในนั้นค่ะ คือมองมาไว้มองไว้
อ้าว
เออเราสินึ่งข้าวสู่ผัวกินก็เป็นบาปนะ
อยู่เทิงพี่นะ หนึ่งเข่าพี่น้อง เออบ่าเราอันเฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายก็เป็นอยู่ได้อันทางสบายเพิ่นนี่เนาะบ่บอสเนาะ
โอ้เป็นเบิดหั้นแหละว่าเรามานี่เราอย่าให้ผัวเราวานนี่เรา
แม่นแม่น
งอนผัววานนะถอกอ้าลง นิยม
มีดคือหงายคมแท้อันสบายมีดระวังถึงมือเจ้าเด้อฮะ ในขู่ฮะ
จักฮอดเข้าอีกโอ้ย
หนึ่งเข้าได้บริหารพ่อแพทย์
ทางไหนก็ได้เฮ็ดอิหยังก็ได้
โจกเขาเบื่อไว้
อ๋อจงกระเบือไว้แกงหน่อไม้
โอ้
ตำใส่หั่นเลย
สุดยอดอาลีฮะ
ตำใส่หม้อเลย
ตำนี่แหละโคกอันนี้แหละ
อ่า อย่านางบ่ต้องใส่
มันบ่มีโคกแหละ นี่ เอาตัวนี้เราตำนี่ใส่บักเผ็ด
บ่มี
เออ
เอาดามีด
ฮ่า
เอาดามีดตำ
ตำมีดโลดอาซีไปเทศแหละ
เออ
ฮ่ายันว่า
โอ
ฉลาด
คนผู้ใดเด้สิแสบเก็มปบเด้อ
้
คอยกินน้ำหน่อยเด้อ
กินเลยตามสบาย
แกงหน่อไม้อะนะ
โดย
สิแกงหน่อไม้
เดี๋ยวเป็ดแซ่บๆกินโลด
คอยสิลองสีมือเจ้ามั้งจักเทื่อหนึง
อืม แล้วซีมือคอยเคยนึ่งเขานี่คอยเฮ็ดแบบนี้
เอาถ้วยอันมัน
อ่าเอาตัวอัดอีกให้มันสุกไว
มันบิดได้สวยพาหม้อบ่มีบ่
มันบ่บิดบ่มีบิดเราไปแล้วมันบิดยาวหัวมันถวยบิดคะแนนเฮาบ่บิด
มันมันฮ้อนมันก็บิดแล้วแตกแล้ว
โอ้ยเนาะ กระบาลนั้นนั้นยังใครเนาะบาบอดเนาะกระบาลเล็ก
แต่เขาก็บอกก็เจ็บคือกันเลยอยู่ในปุ่นเขาอูดมันสิบ่เจ็บสบอก
บัดละตำกระเบือตำใส่กระบาลเล็กกันเนาะใครแน่เนาะ
เดี๋ยวเราสิตามใช้หม้อหุงข้าวเรา
คอยสิไปเอายานางแห้งก่อนมาตำ
บ่เอาจะนางแห้งก็ได้
อย่านางชุมบ่มีเถอะนี่ฮะบ่เห็น
เจ้า เจ้าเก็บเอาใบอันนั้นก็ได้
ใบมะเขียบก็ได้เฮาย่องเฮ็ดยานางคอยเคยเฮ็ดมาแล้ว
โอ้ยขิว
ใบหมักบวบเนาะ
มะเขียบมะเขียบก็แม่น แล้วเอาใบหมากหมากอีหยังแหละมักไข่ก็ได้เฮ็ดเฮ็ดยานาง แต่สิเจ้าย่านอยู่ดอกเออ
ย่านเห็นยัง
จากผู้ใดได้สิย่านผู้เคยเบื่อก็ยังเบื่อ
เบื่อไว้มันเขียบฮะ
เออ
แม่นแล้วมันขิวเนาะ
อืมแกไข่ยุงนะคือใบมะเขียบนะใบอ่อนๆ
แมน คันว่าเฮาบ่ย่องนี่เฮาต้มจะโลดบ่คิ้วบาดมันสุกแล้วบ่คิ้วได้บ่บด
แกไข่ยุ่งใบมาเขียบ เจ้าเคยปะ
คอยว่าแก้ไขยุงของคอยนะชีวิตของคอยนี่อีใบตัวมันเป็นว่าแก้ไขยุงคือว่าหัวสะไคเด้อหัวสะไคเป็นขานะแล้วไป
บัดมันสุกแล้วมันบ่คิ้วใบมะเขียบเนาะ
อืม
ใส่ใส่กับน้ำมวกแล้วมากิน
ตัว
รับรองบ่บ่ผิดหวังไขยุงนะ
เจ้า ตัวนั้นจะเอาไว้โบต้มบ่ตัวมันเหลือแกงนะห้อยไว้นะอ่า
อันนั้นนะ คอยแซวไว้พางให้ไอ้เต็กไปเมื่อตึกไอ้เต็ก
ว่าไปไอ้เต็กอยู่ชายบาท
อยู่สวรรค์หลักสามมองซอใหญ่
อ่ะพี่น้องเอ้ยทางนี้ยัง ยังปรึกษาหารือกันยังพิจารณากันอยู่ว่าจะเอาจังใดพี่น้องจะเอาย่ำไม้ขึ้นมาเทิงพี่อีกว่าเพราะเพื่อว่าให้ห่างสังกะสีนี่ยาวพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็มุ่งแล้วภายหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยเตะไม้เตะตอกเตะไม้บ่เทิดเดี๋ยวบัดนี้ฮักเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวดีๆเด้อมึงอย่าลีลาเด้อเห็นมันแล้วเอาให้มันแล้วกระดาษ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กับทางบ่าวกับไพ่ก็จะขอโตวโจคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยก็ขอขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขูสุคนเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะจากไหนก็ไว้พอกันใหม่ในคลิปต่อไปผู้ใดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีเด้อ。